ครับรีวิว งานสร้างกับงานแท้โมนะครับต่างกันตรงไหนนะครับ นี่นะครับ ความต่าง คือหนากว่าใหญ่กว่าแข็งแรงกว่านะครับ และอย่างที่สองที่ตามมาคือ นี่ครับ ลูกแท้โม จะเหลืออยู่ นี่ครับ2 มิลครับ แต่ของ SPK สร้างขึ้นมาตัวนี้จะเหลืออยู่5 มิลครับ ตัวนี้ 25.4 ครับเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับแต่ของ SPK จะเหลืออยู่เท่านี้ครับโดยที่เราใช้เหล็กเกรดเดียวกันนะครับ นี่ครับ ของ SPK จะตัวนี้นะครับ D-Max ตัวนี้จะใช้ได้ตั้งแต่ All New D-Max 2.5 VGS D-Max เก่าทุกตัว ยกเว้นตัว 3,000 VGS ดูด และ มังกรทองครับก็ใช้ตัวนี้ได้ครับ ของเราจะมีเครื่องหมายตัว SPK นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ 2.5 ตัวนี้จะเป็น 1.9 Blue Power นะครับ นี่ครับเรื่องผิวนะครับ สำคัญมากครับผิวครับนี่ครับของ SPK สร้างขึ้นมาเน้นผิวข้างในครับเพื่อจะอายุการใช้งานของลูกยางครับ ความเงาครับ ถ้าเทียบกับของแท้โมนะครับ นี่ครับของแท้โม ของงานสร้าง SPK ครับ นี่ครับ หลักๆคือผิวต้องได้ครับ และสิ่งที่ตามมาคือสากครับ เนื่องจากลูกใหญ่ขึ้น สากเดิมบางครั้งใช้กับ รถบางคันไม่ได้ครับต้องมีสากปรับระยะได้ครับ ยืดหยุ่นปรับบนปรับล่างครับ นี่ครับ บางครั้งลูกค้าเอา TFR 2008 ไปใส่นะครับ ลูก 22.2 นะครับก็ใส่ได้ครับ แต่ของเราจะเป็นลูก 23.8 นะครับ 15/16 จะใหญ่กว่าของ TFR นะครับจะนิ่มกว่าครับแรงกดเยอะกว่า ครับ ต่อมาครับเป็นเรื่องของ วีโก้นะครับ ตัวนี้งานสร้างของ SPK ครับตัวนี้ลูกวีโก้ติดรถนะครับนี่ลูกสีฟ้า ตัวนี้ 2007 เบนซินครับอันนี้ของรีโว ลูกค้าจะเอา ของรีโวไปใส่ เอาของเบนซินไปใส่ เอาสีฟ้าไปใส่ เซนเซอร์ยึดน็อตตรงกันครับแต่ปัญหาคือ ระนาบครับตัวนี้สังเกตนะครับระนาบนี้ อยู่ระนาบบนนะครับ ตัวนี้สีฟ้าก็ระนาบบนครับแต่สีเขียวคนละระนาบครับ ตัวนี้คนละระนาบครับใส่ได้นะครับแต่ปัญหาคือ สากเอียงครับ สากเอียงพวกนี้พอเราใช้ไป สักพักจะกินลูกยางครับลูกยางกินข้างเดียว แล้วทีนี้จะอยู่ ได้ไม่นานครับจะรั่วจะมีปัญหา แต่ทีนี้ ของเรา นี่ครับเหมือนกันกับของแท้ ที่เราสร้างขึ้นมาแต่ของเราจะหนากว่าครับดูผิวนะครับ งานสร้างของเรา นี่ครับแต่นี่ครับ ผ่าให้ดูครับ พอเรามาคว้าน นิ้วหนึ่งครับจะเหลืออยู่บางประมาณนี้นะครับ แตกครับอันตราย นี่ครับ ทีนี้เรื่องของสากนะครับ สากของวีโก้กับสากที่เราสร้างขึ้นมาจะต่างกันครับ บางครั้งลูกค้าเอาไปสีฟ้าไปใส่ ได้ครับแต่ปัญหาคือ ระยะไม่ได้ บางคันก็ได้บางคันก็ไม่ได้ เราจำเป็นต้องมีสากปรับระยะครับเพราะว่าตั้งบนมากเกินไปแข็งครับ พอร้อนๆคลัตช์แข็งขึ้นแข็งขึ้น ยกหรือยกนิดเดียวจากครับนี่คือปัญหาครับ เราจำเป็นต้องมีสากปรับระยะได้ครับ นี่ครับ ของเราแน่นอน วีโก้จะบางนะครับ นี่ครับ ระยะโอเค ของเรางาน SPK ครับ ไม่ใช่ของเทียมครับแต่เป็นของ SPK สร้างมาโดยเฉพาะครับ นิ่มแน่นอนครับรับประกันครับ